สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมโปรโอเล่ครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมายืดเหยียดนะครับเพื่อสร้างความไหลลื่น แล้วก็ความเร็วนะครับรวมถึงพละกำลังในการตีทำให้เรามีระยะมากขึ้นนะครับโดยที่ ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับแค่ทำเรื่องของกล้ามเนื้อของเราเองนะครับ วันนี้จะประกอบด้วยกันสองท่านะครับท่าแรกจะเป็นท่าที่เราจะต้องบล็อกช่วงล่างเคลื่อนช่วงบนนะครับ ง่ายๆครับคือให้เรานะครับ ก้าวเท้าไหนนะครับเราจะหมุนไปฝั่งตรงข้ามเช่นเราก้าวเท้าซ้ายเราจะหมุนไปฝั่งขวา ก้าวเท้าขวาจะหมุนไปฝั่งซ้ายนะครับ ทำแบบนี้นะครับช่วงล่างเราก็จะถูกบล็อกครับช่วงบนก็จะหมุนนะครับจะทำให้เรายืดเหมือนพิซซ่าครับ ก็จะทำให้ตรงนี้แหละครับเหมือนเป็นกลไกนะครับในการสร้างแรง ดีดนะครับแรงยืดครับพอเราทำได้ปุ๊บ ก็มาทำท่าต่อมาครับท่าที่สองครับ ท่านี้ก็จะยืนนะครับเหมือนเดิมครับ แต่ท่านี้นะครับคือถ้าเราก้าวเท้าขวาเราจะหมุนขวาครับ ก้าวเท้าซ้ายเราจะหมุนซ้ายนะครับโดยทำฝั่งละ สิบครั้งนะครับต่อหนึ่งเซตนะครับอาจจะทำสามเซตก็ได้นะครับ เนี่ยหมุนแบบนี้นะครับ พยายามประคองนะครับช่วงล่างนะครับ balance ให้ดีนะครับเพราะว่าแรกๆทำนะครับท่านี้อาจจะมีการ เซนะครับเราต้อง balance ร่างกายให้ดีครับ ก็จะเป็นท่าต่อเนื่องจากท่าที่แล้วนะครับที่เราจะสามารถควบคุม balance ครับเวลาเราตีเราก็จะแม่นลูกนะครับมากขึ้นนะครับตัวการ recenter ของเราหรือว่าการย้ายน้ำหนักกลับมาการเข้าลูกจะแม่นขึ้นนะครับแล้วเราก็ทำสลับกันครับไปอีกฝั่งหนึ่งเลย แบบนี้ครับ อ่าครับ หมุนไปแบบนี้ครับเห็นไหมครับว่าช่วงล่างก็จะเริ่มแบบ อ่าเหมือนเป็นบล็อกอยู่กับที่แล้วช่วงบนก็เหมือนเป็น อ่าลูกปืนนะครับที่หมุนครับรอบๆได้นะครับทีนี้เราก็มารวมท่าครับ เป็น back swing แล้วก็ follow through นะครับอ่าเป็นอยู่ในชุดของท่าที่สองนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ สลับกันไปนะครับในแต่ละท่าครับแล้วก็ลองมาจับไม้ครับลองสวิงดูนะครับร่างกายเราก็จะยืดขึ้นนะครับสวิงเราก็จะมีความ smooth ไหลลื่นนะครับมีพลังครับร่างกายก็จะสร้างพลังงานจลน์ได้นะครับ สะสมพลังงานมานะครับลงมาแล้วก็สร้างความเร็วเปลี่ยน power เป็น speed ที่ลูกครับ เราก็จะมีพละกำลังมี speed ในการตีนะครับอ่านี่มาดูด้านหน้าบ้างนะครับ เลื่อนเท้าขวาหมุนทางขวานะครับเลื่อนเท้าซ้ายหมุนทางซ้ายนะครับ แบบนี้เลยนะครับหมุนไปเห็นไหมครับว่าช่วงล่างผมก็จะเริ่มแบบนิ่ง ถ้าทำแรกๆหรือว่าตื่นเช้าๆมาหรือคนที่ไม่ยืดหยุ่นมันอาจจะหมุนไปทั้งหมดเลยนะครับ ครับแต่พอเราทำแบบนี้ปุ๊บครับก็จะช่วยทำให้เรา ค่อยๆนะครับ แยกส่วนเป็นนะครับร่างกายก็จะเริ่มเรียนรู้นะครับ ในแต่ละจุดว่า กล้ามเนื้อตรงนี้ควรหยุดกล้ามเนื้อตรงนี้ควรเคลื่อนนะครับ ทำสลับกันไปมาแบบนี้ครับ อีกฝั่งหนึ่งเลยครับ ก้าวเท้าซ้ายหมุนทางซ้ายนะครับก้าวเท้าขวาหมุนทางขวาเหมือนเดิม เห็นไหมครับค่อยๆทำไปครับเวลาเราทำเราก็จะมีสมาธิ สมาธิตรงนี้ก็จะไปถูกใช้ในการตีกอล์ฟนะครับโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับเพราะว่าเราฝึก ไปกับการเข้าฟิตเนส ไปในตัวด้วยนั่นเองนะครับนะค่อยๆทีละนิดนะครับ ทำสม่ำเสมอ ค่อยๆหมุนนะครับมีสมาธินะครับสร้าง balance นะครับ วาง balance ที่เท้าให้ดีนะครับ ว่าเราจะวางจุดไหนนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆสลับกันไปสลับกันมาครับ มันก็จะทำให้ร่างกายนะครับมีความจดจำแล้วก็เหมือนเดิมครับมาลองรวบสวิงนะครับนี่รวบสวิงโดยที่ backswing นะครับโดยที่ นำไม้มาแตะที่หน้าอกนะครับแล้วก็จบสวิง ครับพอเราทำได้งี้ก็เดี๋ยวเราก็จับไม้ตามปกตินะครับแล้วก็ลอง เหวี่ยงสวิงเบาๆดูนะครับว่าเราทำได้ไหมนะครับแบบนี้เพื่อนๆลองฝึกดูนะครับ ทำแบบนี้ได้เพื่อนๆจะมีสวิงที่ไหลลื่นยืดหยุ่นสวยงามตีได้ระยะครับผม